หวัดดีหวัดดีแหม หวัดดีครับ หวัดดีหวัดดี อยู่ข้างในอ่ะ เออ สวัสดีครับ หวัดดี ไอ้นะ หยุด อยากหยุด <laughs> ไม่ได้หยุดมานาน อยากหยุด ถ่ายไปให้พวกนั้นมันดู